สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันนี้จะมาคุยกันในเรื่องเบาๆนะฮะเรื่องเบาๆ เรื่องสุขภาพแล้วกันนะเอาเรื่องกินนะครับ เรื่องใกล้ตัวของทุกคนนะครับ เรื่องกินเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับ บางคนบอกนี่เรื่องใหญ่ใหญ่กว่าเรื่องตายนะฮะแต่ว่าจริงๆมันก็ใช่นะฮะเพราะว่าอาการเดี๋ยวนี้เนี่ยการกินเนี่ยมันเป็นสาเหตุของการตายเยอะนะฮะเยอะกว่าโรคอื่นๆด้วยซ้ำนะฮะ พูดถึงเรื่องกินเนี่ยถ้าพูดถึงว่ากินพอดีมักไม่มีโรค กินเกินเกิดโรคนะฮะกินน้อยเข้าใจว่าทำให้เกิดโรคเช่นกัน ถ้าน้อยเกินไปนะครับ แต่มีคำหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้จักกันไว้ก็คือคำพูดที่เคยพูดกันว่า กินอดอดอยากอยากเนี่ยมันทำให้ ร่างกายอ่อนแอร่างกายเป็นโรคเยอะจริงไหม เมื่อก่อนนะความเชื่อเราจะเชื่อว่าการอดการอยากเนี่ยทำให้ร่างกายอ่อนแอนะครับ ดังนั้นคนปัจจุบันเนี่ยพอหิวปุ๊บกินหิวปุ๊บกิน ซึ่งก็จะทำให้เกิดโรคสารพัดโรคนะฮะอันนี้การทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับ วันนี้จะนำเสนอแนวคิดใหม่นะครับ จริงๆก็ไม่ใหม่แล้วประมาณเป็นมาประมาณเอ่อประมาณเกือบแปดปีแล้วนะครับแปดปีแล้วที่มีการค้นพบทฤษฎีนี้ แล้วก็มีการนำมาใช้ในบางวงการนะโดยเฉพาะวงการลดน้ำหนักวงการสุขภาพนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยพบว่า การที่เรากินกินเกินไปกิน กินเกินไปนี่คืออะไรกินตามใจปากหิวก็กินหิวก็กินเนี่ยเป็นอันตรายมากกว่านะครับ ในทางกลับกันนะครับ การอด การอดนะครับอดในระยะที่พอควรอดในระยะที่เหมาะสมเนี่ยกลับเป็นการสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายนะครับ ซึ่งตรงนี้คนเราไม่ค่อยยอมรับนะครับ แต่จากล่าสุดนะฮะมีงานวิจัยล่าสุดนะครับ ประมาณปี สองพันหนึ่งร้อยสิบหก ประมาณ แปด ปีที่แล้วมาเนี่ยนะครับนานพอควรที่ professor นะครับโยชิโนริโอซุมินะครับคือนี่ครับท่านผู้นี้ครับนะผู้ได้รางวัลโนเบลนะครับสาขา Physiology and Medicine นะครับคือสาขาสรีรวิทยาและทางการแพทย์นะครับ ในปี สองพันสิบหก เนี่ยท่านค้นพบพฤติกรรมของเซลล์ ซึ่งเป็นเป็นเป็นการวิจัยซึ่งเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนโลกของเราเลยนะฮะนะ เมื่อก่อนเราเรารู้จักกันในเรื่องของไอ้ programmed cell death หรือว่า apoptosis นะครับคือแต่ละเซลล์จะมีการวางโปรแกรมให้ตัวเองตายเมื่อไหร่นะฮะ แต่จากการวิจัยของดร โอซุมิเนี่ยฮะพบว่า ร่างกายเซลล์ในร่างกายคนเราเนี่ยมีการเลียนแบบมีการเลียนแบบเซลล์ของยีสต์นะครับเริ่มการศึกษาจากยีสต์ก่อนว่าเซลล์ยีสต์เนี่ยมีการ ปรับตัวเพื่อจะให้คงอยู่ เพื่อจะให้ตัวเองอยู่รอดในสภาวะที่มีความเครียดหรือมีอันตรายได้แก่การขาดสารอาหาร ซึ่งเซลล์ยีสต์มีการรีไซเคิลองค์ประกอบในเซลล์เนี่ยนะครับส่วนต่างๆของเซลล์ส่วนประกอบเซลล์เนี่ยเพื่อจะมาใช้เป็นพลังงานในการที่จะทำให้ตัวเองอยู่รอดนะครับ เช่นเดียวกันในร่างกายมนุษย์นะครับเซลล์ร่างกายมนุษย์ก็มีพฤติกรรมเช่นเดียวกันนะครับก็คือมีลักษณะของการรีไซเคิลนะครับรีไซเคิลองค์ประกอบส่วนต่างๆของเซลล์นะครับเพื่อมาใช้ในการซ่อมแซมตัวเองนะครับ องค์ประกอบหนึ่งซึ่งสามารถกระตุ้นกระบวนการนี้เนี่ยก็คือกระบวนการของการซ่อมเซลล์เนี่ยที่เราเรียกว่า autophagy นะครับ autophagy ไม่เหมือน apoptosis นะฮะ autophagy เป็นกระบวนการรีไซเคิลเซลล์ในร่างกายซึ่งไม่สมประกอบได้แก่เซลล์อักเสบเซลล์ซึ่งเซลล์มีการติดเชื้อเซลล์อักเสบหรือว่าเซลล์ผิดปกติอาจจะเป็นพวกเซลล์มะเร็งด้วยก็ได้นะครับ ร่างกายมันจะรู้ว่าตัวไหนที่ไม่ปกตินะครับซึ่งเซลล์อักเสบหรือว่าเซลล์ไม่ปกติที่เราพบกันมากที่สุดนะฮะก็คืออะไรฮะ ไขมันนะเซลล์ไขมันเนี่ยเป็นเซลล์ซึ่ง ซึ่งเป็นถือว่าเป็นเซลล์อักเสบในร่างกายเป็นเซลล์ส่วนเกินนะครับ ร่างกายกินกลูโคสกินสารอาหารประเภทแป้งน้ำตาลเข้าไปเนี่ยนะครับไปสร้างร่างสร้างสร้างแล้วก็ใช้ไม่หมดนะครับไม่ก็มาเก็บสะสมในรูปของไขมันนะครับ คราวนี้ กระบวนการนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการอดอาหาร งงไหมฮะ กระบวนการซ่อมแซมร่างกายในลักษณะนี้เนี่ยจะเกิดเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีการอดอาหารในระยะเวลาประมาณ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงขึ้นไปนะครับท่านค้นพบว่าในร่างกายเรามียีนตัวหนึ่งนะครับ เอส ไอ ที วัน นะครับเป็นยีนซึ่งมีส่วนในการกระตุ้นให้เกิดตรงนี้นะครับเมื่อมีร่างกายมีภาวะเครียดมีภาวะ การขาดสารอาหาร เมื่อร่างกายขาดแป้งน้ำตาลหรือว่าโปรตีนเนี่ย นานพอนะเนี่ยจะกระตุ้นให้ยีน เอส ไอ ที วัน เนี่ยไปสร้างฮอร์โมนตัวหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าเซอร์ทูอินนะเซอร์ทูอินก็จะไปกระตุ้นกระบวนการ autophagy หรือว่ากระบวนการซ่อมแซมเซลล์โดยใช้ การสลายเซลล์ซึ่งมีเซลล์อักเสบในร่างกายเนี่ยให้กลายเป็น เป็นการซ่อมแซมสร้างสร้างกล้ามเนื้อหรือสร้างอะไรก็ตามอวัยวะที่มีการสึกหรอในร่างกายนะครับเป็นการเสริมให้มันให้มันแข็งแรงขึ้นมาร่างกายก็จะได้เซลล์ใหม่ขึ้นซึ่งแข็งแรงแล้วก็ทำลายเซลล์ซึ่งไม่ปกติเซลล์อักเสบพวกนั้นออกไป นี่เป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งกระบวนการในปัจจุบันใช้สำหรับการการออกกำลังกาย เพื่อจะสร้างกล้ามเนื้อนะครับลดความอ้วนนะครับดังนั้นคนที่ออกกำลังกายหลังจากที่งดอาหารมาแล้วประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ สิบหก ชั่วโมงนะฮะก็จะทำให้ลดความอ้วนลดไขมันได้ค่อนข้างเร็วนะครับอันนี้เลยเป็นเทคนิคว่าทำไมเราควรจะออกกำลังกายตอนเช้านั่นเองนะครับออกกำลังกายตอนเช้าทำให้ลดน้ำหนักได้ดีนะครับคราวนี้ มาพูดถึงเรื่องการกินนะฮะการกินเนี่ยการกินอดกินอยากเนี่ยไม่ได้เป็นข้อเสียเสมอไปเหมือนที่เราคิดไว้นะกินอดกินอยากบางทีก็ทำให้เกิดความแข็งแรงในร่างกายขึ้นได้แต่ต้องรู้จักอดจักอยากให้ให้พอเหมาะให้รู้จักจังหวะด้วยนะถ้าเราจะอดอยากให้มันได้ประโยชน์นะฮะคืออดประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับจนถึงแปดโมงเช้าคืนนี้ทั้งคืนเนี่ยประมาณสิบหกชั่วโมงเนี่ย ก็งดอาหารซะน้ำวงน้ำหวานของกินต่างๆกินตอนกลางค่ำคืนก็งดซะนะครับ การอดลักษณะนี้จะทำให้ร่างกายมีโอกาสได้ซ่อมแซมตัวเองนะครับเซลล์ที่ไม่มีประโยชน์หรือเซลล์ซึ่งเป็นเซลล์อักเสบก็จะถูกกำจัดไปนะครับเพื่อจะไปซ่อมแซมทำให้เกิดเซลล์ใหม่ซึ่งมีประโยชน์มากกว่านะครับ ตรงนี้เป็นข้อคิดที่อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะลดความอ้วนก็อย่าลืมนะฮะ ลดความอ้วนออกกำลังกาย ในช่วงที่คุณอดอาหารมาแล้ว สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงนะครับลองดูนะครับส่วนจริงๆแล้วเนี่ยการลดความอ้วนจริงๆมันมันมันรับผิดชอบโดยการกินเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ออกกำลังกายเนี่ยสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ถ้าจะเอาให้ถูกหลักอยากลดความอ้วน ใช้การควบคุมการกินนะครับโดยเฉพาะแป้งกับน้ำตาลเป็นหลักนะครับเพราะว่าไขมันเนี่ยมันมาจากแป้งน้ำตาลส่วนเกินนะครับแล้วก็ ปัจจัยหลักจริงๆก็คือแป้งน้ำตาลนั่นแหละฮะเดี๋ยวค่อยมาพูดกันวันหลังอีกทีหนึ่งนะครับส่วนการออกกำลังกายเนี่ยช่วยมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้กล้ามเนื้อ firm ขึ้นนะครับเป็นการช่วยเผาผลาญไขมันเพิ่มมวลกล้ามเนื้อก็จะทำให้กล้ามเนื้อกระตุ้นการเผาผลาญน้ำตาลได้ดีขึ้นนะครับใช้อินซูลินได้ดีขึ้น ในเรื่องของการอดอาหารจะเห็นว่าในอดีตเนี่ยมี ลักษณะของ ของการใช้ทฤษฎีนี้มานานแล้วนะฮะในในหลายใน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 ทางความเชื่อหรือทางศาสนาหลายศาสนาเนี่ยก็ได้นำไปประยุกต์ใช้เช่นศาสนาอิสลามนะฮะมีเดือนรอมฎอนนะฮะรอมฎอนที่ประมาณสักเดือนเมษาประมาณช่วงนี้ฮะที่ว่ามีการถือศีลอดของชาวมุสลิมนะฮะ ถือศีลอดเนี่ยเป็นการงดอาหารตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกนะฮะเป็นเวลาประมาณสามสิบวันขึ้นอยู่กับจำนวนเดือนในแต่ละปีนั้นก็คนที่ถือศีลตรงนี้ได้เนี่ย สุขภาพก็จะดีขึ้นได้ส่วนหนึ่งนะครับรวมทั้งเขามีการปฏิบัติในทางด้านจิตใจด้วยก็จะทำให้ดีไปด้วยนะครับดีดีใหญ่เลยนะฮะเพราะร่างกายมีการงดอาหารอย่างน้อยก็ประมาณสิบสองชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่แปดโมงพระอาทิตย์ขึ้นก็สักหกโมงเช้าพระอาทิตย์ตกก็หกโมงถึงหนึ่งทุ่มประมาณสักสิบสองชั่วโมงนะครับก็ทำให้ร่างกายมีโอกาสได้ซ่อมแซมตัวเองกลับเป็นว่าคนที่ถือศีลอดเนี่ยแข็งแรงมากกว่าเดิมนะฮะในทางศาสนาพุทธเองก็เหมือนกันนะฮะพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ชัดเจนนะครับว่า พระพุทธองค์เนี่ยฉันแต่พอควรคือฉันวันละมื้อนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงท่านบอกเลยว่าทำให้ตัวเบาสบายสุขภาพแข็งแรงอาพาธน้อยนะครับก็เป็นแนวทางของพระธุดงค์ที่ท่านปฏิบัติถือต่อกันมานะแม้แต่พระที่เป็นพระบ้านก็ฉันแค่สองมื้อไม่เกินเพลก็วันละสองมื้อหลังจากนั้นก็เป็นช่วงที่ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองอันนี้ก็เป็นแนวคิดซึ่งอาจจะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นพุทธปัญญาซึ่งท่านรู้มานานแล้วแต่ในสมัยก่อนอาจจะไม่ทันสอนใครนะครับว่าว่าเนื้อหาเป็นยังไงนะครับเพราะสมัยก่อนคงเข้าใจเรื่องพวกนี้ไม่ได้ท่านก็ออกมาในแนวของทางปฏิบัติมากกว่านะครับก็ขอฝากไว้นะครับกินแต่พอควรนะครับอดบ้างก็ได้อดบ้างกินมื้ออดมื้อกินมื้อก็ดีนะฮะอดให้ให้มันพอเหมาะนะครับแล้วสุขภาพจะดีขึ้นอย่าตามใจปากนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีปัญหาจากการตามใจปากก็หาทางหยุดยั้งตรงนั้นซะนะครับส่วนใหญ่แล้วมันเป็นจากแป้งกับน้ำตาลคนที่กินแป้งน้ำตาลเยอะก็จะโหยหาน้ำตาลเยอะนะครับ โอเค วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ กินแต่พอควร อดมื้อกินมื้อไม่ใช่ว่าแย่เสมอไปนะครับ สวัสดีครับ